สำหรับใครที่ต้องการที่จะซื้อขาย ไอ ดี Slam Dunk Mobile นะครับ ผมขอแนะนำเจนันเกมมิ่งครับ บริการซื้อขาย ไอ ดี Slam Dunk Mobile ราคาถูกนะครับ คุณจะสามารถเลือก ไอ ดี เทพๆได้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเซนโดพรสวรรค์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากิพรสวรรค์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในราคาที่ถูกกว่าเติมเองอีกนะครับ แล้วก็มี rune ให้ใช้ด้วยนะครับ สามารถเข้าไปรับชมที่เพจเจนันเกมมิ่งได้เลย ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ โอเคครับ ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่ผม boysick กับเกม Slam Dunk นะครับสำหรับคลิปนี้นะ เป็นคลิปที่ผมแบบดีใจมากๆ เพราะผมได้เจอคนดังในกลุ่ม Slam Dunk ของประเทศไทยนะครับ นั่นก็คือคนนี้นั่นเองครับ sg no หนึ่ง ครับ คือเป็น shooting guard ที่แบบว่าเก่งมาก ถามว่า skill เก่งเหรอพี่ เปล่าครับ skill ปากทุยล้อเล่นนะครับ คือเขาจะเป็นคนคนหนึ่งที่แบบผมผมรู้สึกว่าเขาเขาค่อนข้างดังมากๆเลยนะ เพราะว่าเวลาเขาจะโพสต์อะไรแต่ละทีเนี่ย คือคนไลค์คือแบบเป็นร้อยครับ แล้วคนคอมเมนต์คือแบบเยอะมาก เยอะยิ่งกว่า pro player ในลีกซะอีกนะครับ เขาคนนี้เป็นใครนะครับ คือทำไมถึงตบ Bungkungsas ที่เป็นอันดับหนึ่งมากิได้ยังไง เดี๋ยวเราก็ไปดูในเกมกันเลยแล้วกันนะครับ แต่คิดว่าคนที่เป็นแฟนเกม Slam Dunk น่าจะรู้จักเขาทุกคนอยู่แล้วนะครับ ก่อนอื่นนะฮะ ผมมีอะไรมาแนะนำครับสำหรับคนที่อยากจะเติมเงินเกม Slam Dunk นะครับ OverTopup ตอนนี้มีโปรโมชั่น สอง โปรโมชั่นนะครับ อันแรกโปรโมชั่น หนึ่งสำหรับคนที่ยังไม่เคยเติมคูณสองนะครับ ราคาถูกมากๆนะครับ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า บาทได้ สี่พันเก้าร้อยสามสิบห้า คูปอง คือโคตรคุ้มสำหรับใครที่ยังไม่เติมคูณสองนะครับสำหรับใครที่เติมไปแล้วไม่ต้องเสียใจไปครับ เพราะว่าตอนนี้มีราคาใหม่มาครับคือคูปอง สี่พันเจ็ดร้อยสิบ คูปองนะครับ ในราคาแค่ สองพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ซึ่งราคาเก่าของมันเนี่ย ห้าพันสองร้อยสามสิบ คูปอง ราคา สองพันหกร้อย บาท อันนี้คือ rate ถือว่าถูกกว่านะครับ ตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นร้านที่น่าจะเติมที่ถูกที่สุดในไทยแล้วมั้งนะครับ แล้วก็บริการดีไว้ใจได้นะครับ การันตีโดยผมเองนะครับ แต่ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรก็ไปติดต่อร้านเขาเอาแล้วกัน <laughs> เราเล่นนะ ก็ไว้ใจได้แน่นอนสำหรับร้านนี้ก็แนะนำไปเลยแล้วกัน โอเคครับก็เราไปดูเกมกันเลยแล้วกันเนาะนะครับ เจอกัน เจอคนดัง โอ้โห เล่นมาสองเดือนกว่าเพิ่งจะเคยเจอ แสดงว่าผู้ชายคนนี้ขึ้นมาถึงระดับ slam dunk แล้วสินะ ต้องเอาหน่อย ต้องเอาหน่อยครับ ให้น้องเขารู้ว่ามันไม่ง่ายนะน้อง นักบาสอินโดนีเซียครับ แต่ผมเคยไปดูเขาแข่งไออะไรปากเก่งเล่นเก่งอะไรอยู่ เล่นเล่นโอเคอยู่ ใครจะปิดเนี่ย เฮ้ย ยิงไวซะด้วย เอาไปก่อนแล้วกัน
来い。
เจอคนดังครับ อย่างนี้ต้องจัดไปศูนย์คะแนน จะโดนชูดแล้วมั้ง เดี๋ยวขอปิดจินหนึ่ง ไอ้คริส เดี๋ยวไปโดนลักไก่ เฮ้ยคุณหนึ่งพันบิตด้วยนะครับ แพ้โดนแคป โอ้โห ชิบหายแล้ว มันจะต้องชูดแน่ๆเลยอะ แป๊บนึง เมื่อกี้อ่านแชทอยู่ครับ เฮ้ย ไม่เล่นเลย เดี๋ยวผมควรไปไปกันแว่นดีหรือเปล่าวะ ที่จริงผมกันจินดีกว่านะ เฮ้ย โดนไอจีโนหนึ่ง steal ชิบหายละ ไม่เล่นเลยอ่ะ อุ้ย ติดสกรีนด้วย สวย เซนส์การจ่ายบอลแบบ point guard sg ชูดหน่อย อยากได้คลิป โอ้ sg ไม่ชูดเลย ยังไง อ่า มีเชิง มีเชิง แหม รอเรากด steal อะดิ โห มันเล่นชูดเร็วอะ สวย โอ้ เดินมาไม่ทันนะ สวย โอ้โห โดนหลอกแบบขาหักครับช็อตนี้ น้องแว่น เฮ้ย ใจเย็นๆ กูส่งให้ก็ได้ เอาทำไมต้องขึ้นเสียงขนาดนั้นด้วยอ่ะ
しまった。一本じっくり。
เอาชูดเลยแล้วกัน ขึ้นเสียงทำไมอะกอแล้ว เนี่ยผมพลาดเองช็อตนี้ ผมอยากตบ sg no หนึ่งอ่ะ ขอผมประกบ sg no หนึ่ง
しまった。
เขาก็เล่นกันโอเคนะดักทางไดเป็นด้วยครับ เฮ้ย เชียร์แล้ว เชียร์แล้ว
天才。
นี่ไง นี่ไง หมดแต่โชว์จักรแลแตกไป คิดเอาหน่อย แบบทีมก๊อตเราจะแพ้ไม่ได้
勝負はこうでなくちゃいかん。
ไอ้ยัดหน้าไปก่อนเลยแล้วกัน เขามี ulti อยู่แล้วนะ มีป่าวะ SG No หนึ่งไม่ชูดเลยอะ ชูดหน่อยดิ สักพักหนึ่งน้องเขาก็จะบอก SG ที่ดีเขาชูดในตอนที่จำเป็นครับ ไอ้ไงบล็อกไว้ก่อน ขอบคุณ Over Top Up จริงๆนะที่ทำให้ผมมี rune block สี่สิบ ยัดแค่ลูกฮุกว่ะเอาเรื่อง SG เอาหน่อยเร็ว นี่ไงเอาไปก่อนหนึ่งดอก โอ้ลบพูดรุนแรงว่ะ เอาโดดว่าวเฉย โอ้โหเขาไม่เล่นเลยอ่ะ เฮ้ย โอ้โหลงมาลูกนี้ เบื่อลูกชูดไวชิบหายเลยกันยาก ระวังนะเพื่อน นี่ไงดังไปเลยแล้วกัน อันติเรามีอยู่แต่ไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่า เขารอมีสามแต้มชี้ชัยอยู่นะ
待ちくたびれましたよ。
ว้า แตก ทำไงดี ผมนึกว่าอันติฮาเซมีอันติ ไม่เป็นไรเรากันได้อยู่ มีแต่ตัวชูดฮาเซอันติโดนยังไงก็ชนะ โอ้โหชิบหายแล้วกูบอกเลย ชิบหายแล้ว ไปด้วย
勝負はこうでなくちゃいかん。
เอาไปก่อน เสียชื่อหมดคิด เฮ้ยใจหมาเฉยไม่เอา ไม่ โดนใจหมาอีสปอร์ตวะ เฮ้ย
一本じっくり。
ฮึบ เออก็มาดิครับ โอ้โหพลังแห่งกอแระว่ะ น้องร้องไห้แล้วมั้งช็อตเนี้ยเอา โอ้โหเกือบแตก โหเดือดจัดสมแล้วครับที่เป็นคนดัง เอาเรื่องจริงพลังแห่งกอและว่ะ ได้เฉย โอ้เกือบตึง โหพลิกเกมแบบพลิกเกมจัดๆผมยังงงอยู่เลยว่าเอาได้บอลแล้วเหรอดีนะผมไม่หลอนนะ โอ้ เกือบแล้วเกือบแล้วเราต้องไปโพสในกลุ่มสักหน่อยว่าเจอ sg no หนึ่งมาครับตึงมาก ซัดไปเก้าคะแนน เอาเรื่องจริงๆหนีต้อง add เพื่อนไว้หน่อยรอเล่น ผมไม่กล้า add เขาหรอก จี จี มันดิ เอา sg no หนึ่ง
อ่า
เจอกันอีกแล้ว
เดือดเดือด จะเดือดจริงเปล่าวะ ผมอยู่ใต้แป้นผมไม่ ไม่รู้ดิไหลก็ผมผมก็เหงาอ่ะ มาเล่นใต้แป้นบ้าง
นี่วันก่อนกูเจอ sg no หนึ่งไปเกือบแพ้เลยนะเว้ย
ยังไงพี่ คือแบบทุกคนเต็มที่เลยใช่ไหม
ชนะไปหนึ่งคะแนน เออ ก่อนและ steal วินาทีสุดท้าย แล้วกูว่าไป layup
แย่
เกือบแตก เอาหน่อย เอาหน่อย แพ้โดนลงกลุ่มนะเว้ย มา โอเค ผมปิดฟูจิมะเอ้ย แปลกๆแล้ว โอ้โห ลิงเขาจะปิดใครเนี่ย เรียบร้อย ไม่ลงเว้ย โชคดี โชคดี เอาหน่อย เอาหน่อย
มันผมว่ามันเอาแหละ
เอาอยู่แล้ว
เออ
สวยอยู่ สวยอยู่ สวย ลิงไปปิด shooting guard เร็ว sg No หนึ่งมันว่างแล้ว
สวัสดีครับ
เออ อย่างน้อยก็ quick dunk เป็นเว้ย ถือว่าเจ๋งพอตัว สวย สวย แพ้นี่โดนลงกลุ่มนะ กูบอกเลย
เฮ้ย ซ้าย ผม ถ้าไม่เฮ้ยโอ้ล้อมสวย
เอา
เข้า rebound น่าจะแย่หน่อย
เหยียดแค่อะไรอูฟ
ชุดแอลลี่ว่ะ
เอาเรื่อง
โอ้โหเปิด stream ปุ๊บบอทมาวางลิงก์ปั๊บงามไส้
กูอยากเข้าไป steal นะ
ไหว
เอา สบายสบาย
หมดฉิวเว้ย ฮะสวัสดีครับผมอะไรพี่เฮดนะพูดใหม่ดิ
บอสอย่าหลอนดิ
<laughs> sorry พี่อ่านแชทอยู่
มึงแพ้มานี่โดนลงกลุ่มนะเว้ยบอส
ผมก็ว่าไม่เร็วไม่ช้านะมันก็แปลกว่ะ
โอ้ยกูพลาดว่ะไอ้เหี้ยต้องไปแทนลิงอะตะเกีย เกือบเกือบโชคดีไป
เป็นอะไรวะเนี่ย อุ้ย ไปไป
เอาไม่มีใครสนใจกูเฉย
ฉันก่อแล้ว วอร์มวอร์มเกมแรกเออเออครับผม
ฝาก cover หน่อยฝาก cover หน่อย ดีนะลิงเป็นงาน full team ไคนันนี่มัน
นั่นน่ะสิ
strong จริง อะไรอูฟเลยว่ะ เฮ้ยเฮ้ยชิบหายละ โอ้ย
ชูดแอลลี่ยับยับ
ปล่อยว่างไปหน่อยวะตะกี้ โอ้ยช่วยด้วย ลักไก่ก่อนละกัน
What
<coughs> โอเคได้ละ
นี่ผมหลอนยันอันติเลยเหรอวะ
เพราะกูบอกแล้วว่ามึงหลอนไอ้เหี้ยมึงเป็นนอน
เฮ้ยลูกมันเด้งสีขาวอยู่บนหัวผม
มิสอิน่าจะมีอันตีแล้ว
ผมอันติไม่ได้นี่นะแปลก
ระวังนะเว้ยระวังมิสอิ นั่นไง
ๆเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห โดนหลอกไปสามคน
ว้าว
ไม่เป็นไรได้อยู่ เล่นไปเล่นมาแพ้เนี่ยไอ้เหี้ย
อืม
โอเคเอาไปก่อนแล้วกันไม่ลงว่ะ
แปลกละ
อยากเบิร์นเวลาวะ ยังไม่ยิงแล้วกัน ค่อยๆเล่นไป อืม แย่อยู่ เหมือนเดิมเหมือนเดิม
ผมว่าเราต้องเล่นแบบชุดวิสุดท้ายแล้วล่ะครับ
<coughs> มันควรจะเล่นตั้งแต่เพย์ที่แล้วแล้วเว้ย คุยสวย
จริงกองแล้วยังไม่ได้ทำจ้า
เอ้าทำไมทำงานวะน่ะ
ขอบใจ
เรียบร้อย sg no หนึ่งกูแตกแยกฟ้ากันไกลเกินตามประกบไม่ไหวอะ ดีนะลิงเขายังปิดเป็น ปิดไม่เป็นนี่แตก ที่กูสงสัยคือบุ้งคุงแพ้ได้ไงวะ ไม่ถึงวะ สวย เรียบร้อยไม่โดนลงกลุ่มเว้ย แตก
อาจจะหลอนๆนิดนึงครับแชท ใช้รุนแบบซากุครับ อาคางิเกมนี้แต่รุนจำโคตรไว กล้องใหญ่จัดกล้องใหญ่หรือหน้าผมบาน
เจออีกวะเนี่ย กดไลค์ให้หน่อยแล้วกันทำไปได้ตั้งเก้าคะแนน แต่ผมไม่ได้ปิด sg no หนึ่งไง จี จี โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะสำหรับแมตช์การเล่นนะครับที่เจอ sg no หนึ่ง นะครับซุปตาแห่งเมืองไทยนะครับเอาจริงแล้วผมเล่นมาสองเดือนผมไม่เคยเจอเขาเลยนะผมเคยเห็นเขาตามกลุ่มอะไรแบบเนี้ยก็แบบโพสต์แบบปั่นๆเกรียนๆอะไรแบบเนี้ยผมก็คิดว่าเขาน่าจะปั่นๆเฉยๆแหละเอาจริงตัวจริงเขาคงไม่ใช่คนที่แบบว่าเออหลงตัวเองหรือว่ามโนหรืออะไรขนาดนั้นนะครับเพราะว่าดูดูจาก skill play อะไรอย่างงี้ผมว่าเขาเล่นใช้ได้อยู่นะคือแบบไม่ได้เป็นคนที่แบบเล่นแย่อะไรเลยนะครับก็ sense เกมก็ ถือว่าโอเคครับค่อนข้างดีอะไรอย่างเงี้ยจังหวะยิงก็ไม่ได้ฝืนอะไรมากนะครับดีกว่า shooting guard หลายคนที่แบบเห็นเห็นกันอีกนะครับคิดว่าก็ใครเจอก็ไม่ต้องไปด่าอะไรเขามากนะครับก็แบบเขาแบบโพสต์ปั่นๆเฉยๆดูแล้วเฟซอวตารอะไรอย่างเงี้ยคนจริงๆก็น่าจะแบบ น่าจะคนปกติเหมือนเราๆเนี่ยแหละนะครับประมาณนั้นละกันนะครับก็เจอกันก็สนุกดีครับ นะครับยังไงก็วันนี้คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนละกันนะครับถ้าเกิดว่ามีคำพูดคำจาใดไม่สุภาพอะไรยังไงก็ขออภัยด้วยละกันนะครับแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ